หามาตลอดชีวิตแต่ไม่เคยมี แต่วันนี้บทจะมีหนึ่งปีก็สามารถมีได้ นี่คือเบสพาวเวอร์อุบลราชธานีครับ อดีตเคยได้แต่คิดครับ แต่ไม่สามารถที่จะมีได้แบบนี้ แต่พอทำงานถูกที่เหลือเชื่อไหมครับหนึ่งปีเท่านั้นเองครับที่สามารถมีตึกนะครับ อุบลราชธานีสองคูหาสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ติดถนนสี่เลนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแยกนาเมืองหัวสนามบิน และก็ตรงนี้เป็นแยกตระการพืชผลครับผมนี่คือบริเวณด้านในนะครับ ใหญ่โตกว้างขวางครับ ร่มรื่นสะอาดครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อใช่ไหมครับ แต่หลายท่านที่ทำเครือข่ายอยู่แล้ว หรือทำธุรกิจอยู่แล้ว หาตลอดชีวิตก็ไม่เคยได้เหมือนผม ทุกท่านครับ ถ้าอยากได้ผมหนึ่งปีนะครับ มีสาขาที่นี่นอกเหนือจากศรีสะเกษนี่คือท่านเจ้าของนะครับ อดีตก็ไม่เคยมีตึก ไม่เคยมีรถเบนซ์แต่วันนี้มีแล้วรู้สึกไงครับวันนี้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่างาน Best Power เนี่ยทำเขาเรียกว่าทำถูกที่ทำถูกระบบทำถูกต้องตามที่บริษัทกำหนดเนาะมันก็จะได้เห็นผลไวแล้วก็ได้อย่างที่เรานะคะเพราะหกเดือนเองค่ะ ก็มีตึกสามตึกนะคะที่นี่หนึ่งที่แล้วก็ศรีสะเกษสองที่นะคะไม่ง่ายไม่ยากค่ะ
อีกเหตุผลที่ทำให้พวกเราสามารถมีสารพัดอย่างในระยะเวลารวดเร็วก็เนื่องจากนี่ไงครับ สินค้ามากกว่า ห้าสิบ รายการ ทุกตัวดีที่สุด ทุกตัวถูกที่สุดนะครับ รับประกัน เจ็ด วันไม่ดีคืนเงินนะครับ หากกินเข้าไปแล้วเสียชีวิต บริษัทเบสพาวเวอร์ของเรายังรับประกันถึง หนึ่ง ล้านบาทครับพนักงานของเราครับคุณเอ๋ครับ เปิดวันไหนบ้างครับ
เบสอุบลราชธานีนะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะเชิญทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับครับ เพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมายินดีต้อนรับนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครเกิดมาอยากได้รถเบนซ์แต่ไม่เคยได้สักทีหนึ่งอยากมีตึกแต่ไม่เคยมีสักทีหนึ่งทำเครือข่ายสารพัดเครือข่ายก็แล้วก็ไม่เคยได้ทุกท่านครับฝากคิดถึงเบสพาวเวอร์ครับไม่ต้องไปใช้เวลานานครับ ไม่ต้องหลายปีครับ หนึ่งถึงสาม ปีสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างกับเบสพาวเวอร์ครับผม